ปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง โอ้ยคุณครูไม่เป็นนางฟ้าอีกแล้วพี่เทวดา แกล้งคุณครูอีกแล้วให้คุณครูเป็นนางฟ้าสักวันหนึ่งนะคะ อ่าพี่บอกได้เลยเอาดูให้ดีนะ ถ้านางฟ้าจะใจดีเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียน พูดตามคุณนะคะ ลากเส้นสิบสามเส้น เส้นที่หนึ่งเป็นเส้นอะไรนะเรามาทบทวนจากคณิตศาสตร์ด้วย เส้นอะไรเอ่ย เส้นตรงเขาเรียกว่าเห็นไหมคะเวลาลากดิ่งลงมาเลยเขาเรียกว่า เส้นตรงขีดตรงพูดตามค่ะ โอ้โหกลุ่มที่หนึ่งเยี่ยมมากเลยกลุ่มที่สองอย่ายอมแพ้ค่ะนั่งตัวตรงโอ้โหเยี่ยมมากเลยวันนี้นักเรียนห้องป หนึ่งทับสองน่ารักทุกคนเลยปลายทางป หนึ่งทับหนึ่งและป หนึ่งทับสามโรงเรียนวังไกลกังวลระวังแพ้ต้นทางนะคะและนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนด้วยตั้งใจดูให้ดีนะคะต่อไป เส้นอะไรเอ่ย เส้นตรงแต่มันเป็นเส้นตรงแบบไหน อ้าวดูให้ดี เยี่ยมมากเลยกลุ่มที่หนึ่งช่างสังเกตแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยของคุณครูพิกุลได้แล้วบอกว่าเป็นเส้นตรงขีดขึ้นพูดตามค่ะเส้น เยี่ยมมากตรง ตรง เพราะมีรอเรือกล้ำอยู่ด้วยต้องบอกว่าตรง เยี่ยมมากเยี่ยมมากดูต่อไป เอ้ากลุ่มไหนกระพริบตาปลายทางหรือเปล่าคะตอบไม่ได้แน่เลยอย่ากระพริบตานะคะ เอ๊ะเส้นอะไรนะ เยี่ยมมากเลย สังเกตด้วยเฉียงไปทางไหนนะ เรียกเยี่ยมมากเลยกลุ่มที่หนึ่งตอบได้ด้วยว่าเส้นเฉียงซ้ายลง พูดตามค่ะเส้น กลุ่มที่หนึ่งตอบว่า เส้นเฉียงซ้ายก่อน รับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน กลุ่มที่สองได้นักเรียนปลายทางอย่ายอมแพ้นะคะดูต่อไป เอ้าเตรียมตัวให้ดี อ่าอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาดูต่อเลยค่ะ เส้นอ้าวคุณครูลืมแล้วลืมแล้วเส้นเฉียงซ้ายขึ้น โอ้โหตอบว่าเส้นเฉียงทุกคนเลยรับไปเลยทั้งต้นทางและปลายทางทั้งสองกลุ่มเลยนักเรียนปลายทางด้วยทุกๆโรงเรียนหนึ่งร้อยคะแนน อ้าวดูต่อดูต่อยังไม่หมดตอบได้ไหมเอ่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยจริงหรือไม่ อุ้ยมีคนตอบถูกอีกแล้วดูให้ดีว่าถูกจริงไหมสังเกตให้ดี เส้นเฉียงขวาลง กลุ่มที่หนึ่งนำโดยหัวหน้าห้อง ตอบได้อีกแล้วรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน เพราะว่าเขาสังเกตแล้วตอบก่อนเอาดูต่อดูต่อ เอาปรึกษากันอยู่แพ้แน่เลยสองคนหน้าแนบนุชหรือเปล่าคะน้องเอฟหรือเปล่าครับปรึกษากับเพื่อน อ้าวน้องนนท์ด้วย เส้นเฉียงขวาขึ้น กลุ่มที่สองตอบก่อน คนหน้าเลยเพชรดาวตอบก่อนเลยว่า เส้นเฉียงขวารับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน อ้าวกลุ่มที่หนึ่งอย่าปรึกษากันอยู่ น้องนนท์กับ น้อง เอฟปรึกษากันอยู่เลยแพ้กลุ่มที่สองไปแล้วนะคะต่อไปอย่าปรึกษากันนะคะดูต่อดูต่อ เอ๊ะเขาเรียกเส้นอะไรนะ โอ้กลุ่มที่หนึ่งตอบก่อนอีกแล้วแต่จะถูกไหมไปดูเลยค่ะเส้นตรงขวารับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน สังเกตให้ดีค่ะสังเกตให้ดีอ้าวคุณครูให้ดูมากี่เส้นแล้ว เส้นนี้เส้นที่ ใครนับใครนับเส้นที่ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครบสิบสามเส้นหรือยัง ยังเลยค่ะดูต่อดูต่อ ดูต่อซิว่ากลุ่มที่สองจะสังเกตเหมือนกลุ่มที่หนึ่งไหมและนักเรียนปลายทางหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะมีเสียงตอบพร้อมกันเลยว่าเส้นตรงซ้ายรับไปเลย ทุกคนทั้งนักเรียนปลายทางด้วยอีกหนึ่งร้อยคะแนน อ้าว ระหว่างกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองใครตอบก่อน เส้นโค้งจากซ้าย ดูลูกศรด้วยดูการโค้งด้วยนะคะเยี่ยมมากเลยถูกต้องเลยยอดเยี่ยมอ้าวดูต่อดูต่อ เขาเรียกอะไรนะ เส้นโค้ง โอ้ยอดเยี่ยมเลยเขาเรียกว่าเส้นโค้ง ขึ้น เยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆต่อไป มีคนตอบถูก อ๋อกลุ่มที่สองบอกเส้นโค้งขวาเส้นโค้งจากขวานั่นเองรับไปเลยกลุ่มที่สองอีกหนึ่งร้อยคะแนน อ้าวสังเกตให้ดีนะคะสังเกตให้ดีเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว วงกลมจากซ้ายพูดตามสิคะวง โอ้โหยอดเยี่ยมมากแต่ตอนนี้พี่บอกว่าเริ่มเจ็บแก้วหูแล้วเบาเสียงลงมานิดนึงอย่าตะโกนเดี๋ยวเราเจ็บคอด้วยวันศุกร์แล้วนะคะอ้าวสุดท้ายแล้วเส้นที่สิบสามแล้ว อ่าตอนนี้สังเกตสังเกตสังเกต โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย วงกลมจากขวา กลุ่มที่ หนึ่งตอบก่อนแล้วถูกต้องด้วยรับไปเลยนักเรียนปลายทางด้วย หนึ่งพัน คะแนน อ้าว นั่งตัวตรงสองตาดู เยี่ยมมากเลย เขาบอกว่าเส้นอ่านตามครูด้วยนะคะเส้นเป็นส่วน เดี๋ยวสิคะเส้นเป็นส่วนประกอบ ของตัวอักษรไทย ตามลำดับ การเขียน จากง่าย ไปยาก โอ้โหเยี่ยมมากเลยเอาดูต่อสิคะว่า เขาให้ทำอะไรต่อโอ้โหเก่งทุกคนเลย อ่านก่อน อ้าวอ่านตามค่ะอ่านก่อน บทร้อยกรอง ขีดเขียน ไม่เคาะไม้บรรทัดค่ะเอาไม้บรรทัดเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวไม้บรรทัดหักไม่มีขีดเส้นใต้เลย อ้าวดูค่ะและอ่านตามคุณครูนะคะแล้วดูด้วยว่าเขาบอกไม่ให้เราขีดเขียนที่ไหน อ่ะฟังให้ดีนะคะแล้วอ่านตาม ตามโต๊ะ และข้างฝา พวกเรานี้หนา จะไม่ ขีดเขียนเล่น จะไม่เขียนเล่น เปื้อนเปรอะ ทั่วไป ใครเห็น แลดูไม่เด่น สะอาด ชวนมอง อ่าอีกเที่ยวหนึ่งนะคะเขาบอกว่าไม่ให้เราขีดเขียนที่ไหน เราเรียนเรื่องเส้นไปแล้วสิบสามเส้นไม่ให้เราขีดเขียนที่ไหนคะตามโต๊ะและ ข้างฝานั่นเอง ให้ขีดเขียนที่ไหนดูให้ดี เราเขียน โอ้ยขอโทษค่ะเราเรียน เราเขียน เป็นที่ สมุดเรามี ฝึกเขียน ให้คล่อง พวกเรา เป็นเด็กดี ทั้งผอง ใครเห็น เป็นต้อง เอ่ยปาก ชมเอ่ย ถ้าเราไม่ขีดเขียนตามโต๊ะและข้างฝา ไหมคะเราเรียนเราเขียนเป็นที่เรามีสมุดฝึกเขียนเราก็เขียนในสมุดเราก็จะเป็นเด็กดีนั่นเองเอาอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้จำได้แม่นยำเลย ใครตั้งใจ เดี๋ยวครูมีนิทานมาฝากอีกแล้ว ตามโต๊ะ และข้างฝา พวกเรานี้หนา จะไม่เขียนเล่น เปื้อนเปลอะ ทั่วไป ใครเห็น แลดู ไม่เด่น สะอาด ชวนมอง เราเรียน เราเขียน เป็นที่ สมุดเรามี ฝึกเขียน ให้คล่อง พวกเรา เป็นเด็กดี ทั้งผอง ใครเห็น เป็นต้อง เอ่ยปาก ชมเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะอ่านตามคุณครูเก่งมากตบมือให้ตัวเองห้าครั้งเลย ตบมือห้าครั้ง เยี่ยมมากอ้าวปิดตาให้มิดเลยคุณครูมีนิทานมาเป็นรางวัลพร้อมไหมคะพร้อมแล้วปิดตาเลยสั้นๆหาหา ให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญา สั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง เทวดาแกล้งคุณครูอีกแล้ว อ่า อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวเห็นไหมคะเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้ หมวกวิ